I don't really want no friends, no. Is it cool that I said all that?
สื่อการสอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องคำอุทาน กับ Krukae นุสลาเอี่ยมแสง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายความหมายและชนิดของคำอุทานได้ สอง นักเรียนสามารถเขียนคำอุทานแสดงความรู้สึกตรงกับข้อความที่กำหนดให้ สาม นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน หัวข้อที่เรียน หนึ่ง คำอุทานแสดงการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัว สอง คำอุทานแสดงความตกใจ สาม คำอุทานแสดงความเสียดาย ผิดหวัง สงสาร สี่ คำอุทานแสดงความไม่พอใจ โกรธเคือง ห้า คำอุทานแสดงความประหลาดใจ หก คำอุทานแสดงความเข้าใจหรือรับรู้ เจ็ด คำอุทานแสดงความเจ็บปวด แปด คำอุทานแสดงความโล่งใจ เก้า คำอุทานแสดงความดีใจ และ สิบ คำอุทานแสดงความท้อใจ เหนื่อยหน่าย ในความคิดของเด็กๆ คำอุทานเด็กๆคิดว่าคืออะไรคะ คำอุทานคือเสียงที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกของผู้พูดนั่นเองค่ะ ซึ่งเสียงที่เปล่งออกมาอาจจะเป็นคำ วลี ประโยค ก็ได้นะคะเด็กๆ อย่างคำก็อย่างเช่น แม้ เห็นไหมคะ มีน้ำเสียงออกมา พุทโธ โอ้ โอ้ย อุ๊ย ต่อไปจะเป็นวลีนะคะ เวรกรรมมีจริงเนาะ กุ้มใจจริงวะ ต่อไปประโยคนะคะ ไฟไหม้เจ้าค่ะ อกแตกแล้วเว้ย ลักษณะเด่นของคำอุทานนะคะ ทำหน้าที่แสดงอารมณ์ ความรู้สึกของประธานในประโยคนั่นเอง มีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับไว้หลังคำอุทานเสมอ และตำแหน่งของคำอุทานในประโยคมักอยู่หน้าประโยคนั่นเองค่ะเด็กๆ คำอุทานแบ่งออกเป็นสองชนิดหลักๆ คือคำอุทานบอกอาการ และก็คำอุทานเสริมบทนั่นเองค่ะ คำอุทานบอกอาการเป็นคำอุทานที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกของผู้พูดนั่นเองค่ะ ซึ่งมีอยู่หลายอย่างมากเลย อย่างแรกเลยคือ เฮ้ย เฮ้ย นี่ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เฮ้ย ฉันอยู่นี่ นี่จะไปไหน เหมือนกำลังเรียกเพื่อนใช่ไหมคะว่า เฮ้ย ฉันอยู่นี่ เห็นไหมคะ เป็นการบอกอาการร้องเรียกนั่นเองค่ะ เด็กๆ ต่อไป คำอุปบทบอกความตกใจ เราจะใช้คำว่า อุ๊ย ว้าย อุ๊ย ตายจริง ว้าย นั่นมันตัวอะไร ตายจริง ฉันลืมหยิบเงินมา เห็นไหมคะเด็กๆ แสดงถึงความตกใจนั่นเอง อาการตกใจใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เป็นคำอุทานบ่งบอกถึงความสงสารเห็นใจจะใช้คำว่า โถ โถ พุทโธ อนิจจา โถ ไม่น่าเลย อนิจจา เราเกิดมาช่างอาภัพ เห็นไหมคะ โกรธเคือง ไม่พอใจ เราจะใช้คำว่า ชิชะ เชอะ แหม ชิชะ ทำมาอวดดี เชอะ เธอจะไปไหนก็เรื่องของเธอสิ ต่อไป ประหลาดใจ ใช้คำว่า เอ๊ะ หืม ฮะ ว้าว โอ้โห ว้าว ที่นี่สวยจริงๆ โอ้โห ฉันไม่คิดว่าบ้านของเธอจะหลังใหญ่ขนาดนี้ ต่อไปค่ะ คำอุทานเกี่ยวกับการรับรู้เข้าใจ เราจะใช้คำว่า เออ อ้อ อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว ต่อไปเจ็บปวดนะคะ ใช้คำว่า โอ๊ย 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 หมากัดที่ขาฉัน โอ๊ย เจ็บจัง ต่อไปโล่งใจใช้คำว่า ฮ่า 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 โล่งอกไปที หลังสอบเสร็จใช่ไหมคะ ฮ่า ถึงฝั่งฝันสักที ต่อไปค่ะ แสดงบ่งบอกอาการดีใจ เราใช้คำว่า เย้ ฉันจะได้ไปหัวหินแล้ว ฉันจะได้ไปเที่ยวหัวหินแล้ว ชัยโย ฉันได้รางวัลที่หนึ่ง ต่อไป อาการท้อใจเบื่อหน่าย เราจะใช้คำว่า เฮ้อ รถติดอีกแล้ว เห็นไหมคะ แสดงถึงความท้อใจเบื่อหน่ายนั่นเอง เห็นไหมคะเด็กๆ คำอุทานบอกอาการมีหลากหลายนะคะ ต่อไปคำอุทานเสริมบทเป็นคำอุทานที่ใช้เป็นคำสร้อย หรือคำเสริมบทต่างๆ ให้สละสลวยขึ้นมีสามชนิด อุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำสร้อย อุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำแทรก อุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำเสริม เรามาดูชนิดแรกกันเลยดีกว่าค่ะ คำอุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำสร้อย ใช้เป็นสร้อยของโคลง และร่าย หรือใช้เป็นคำขึ้นต้นลงท้ายในบทประพันธ์ แสดงว่าจบบริบูรณ์แล้ว เฮ้ย แล โอ้ แฮ นา เอ้ย เฮ้ย เถิดพ่อ โอ้ว่า อาฮ่า แฮ ตัวอย่าง โอ้สีสวลักษณ์ล้ำ แลโลม โลกเอย ชนิดที่สอง คำอุทานเสริมบท ได้แก่ เอ่ย เอ๋ย โว้ย เอ่ย มาเถิดแม่นา กบเอ่ยทำไมจึงร้อง แมวเอ๋ยแมวเหมียว และชนิดที่สาม คำอุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำเสริม ในที่นี้นะคะ ใช้เพื่อต่อถ้อยคำข้างหน้าให้ยาวออกไป แต่ไม่ต้องการความหมายที่เสริมนั้น ตัวอย่างเช่น วัดวาอาราม รถรา หนังสือหนังหา ผ้าผ่อนท่อนสบาย สำหรับหน้าที่ของคำอุทานนะคะ แบ่งออกเป็นสามอย่างได้แก่ แสดงอารมณ์ความรู้สึก เสริมความหมาย ช่วยให้คำสละสลวยขึ้น ตัวอย่างเช่น วัดวาอาราม โอ๊ย เจ็บหู เห็นไหมคะ วัดวาอารามแสดงถึงความสละสลวย ส่วนเจ็บหูก็แสดงถึงอารมณ์นั่นเอง นี่ถือเป็นคำอุทานประเภทบอกอาการทั้งสิบชนิดนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนหน้า สี่สิบห้า ถึง สี่สิบเจ็ด ในหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยได้นะคะ ฝึกคิดฝึกทำกลับไปงานที่เจ็ด ให้เด็กๆ เติมคำอุทานบอกอาการให้สัมพันธ์กับข้อความที่กำหนดให้นะคะ จบบทเรียนแล้วค่ะ ไว้พบกันบทเรียนต่อไปนะคะ